สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องดอกไม้วันนี้จะมา React KinnPorsche EP8 กันค่ะ วันนี้มาในคอนเซปต์กักตัวกักใจกับนายคินและนายพอสค่ะ เสียงก็จะอู้อี้หน่อย วันนี้เราจะมาดู EP8 กันไปเลย
ไอ้เหี้ย ว่านกว่าที่คิดเยอะเลย
กูไม่ได้รักคนเหี้ยๆมึง
โอ้ กลับมาที่บ้านแล้ว EP ที่แล้วพอสพูดแล้วนะว่ารักอะ แต่คินแล้วนะ อุ้ย
คืนแม่งโคตรดีเลยนะ
นึกว่าแมวอยู่ข้างหลัง
เอาไงต่อดีวะ เอาไงต่อเรื่องอะไร
เป็นเรื่องของเราไง
ว้ายตายแล้ว
คุณคินครับอาหารเช้าครับ
<laughs>
คุณคินครับ
แป๊บนึง
อย่าบอกนะสลับชุดกันอะ เอ้า พีท
ทำไมมาแต่เช้าวะ
กูเรียกมึงมาซ่อมเรื่องเมื่อคืน มึงมีอะไร
อ๋อไม่มีอะไรครับ งั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับโจหนักไปปะวะ หนักสัส ขานสั่นเลย
ขนมปัง นุ่มๆ หอมหอม
ไทยอิน
กินด้วยดิวะ หอมจริงๆด้วย
ใช่งี้หวานเชีย
งานที่จะไปในคืนนี้ เราจะแบ่งเป็น 2ทีม
เอาประชุม
มีทีม A กับทีม B ทีม A มึงไอพีทนำทีมไอบิ๊กไอเคนกับไอพอด ดูแลที่บริเวณหน้างาน ส่วนไอพลกับบริการที่เหลือ จะดูแลบริเวณ คุณชินโอเคไหมครับ
ต่อดิ หยุดทำไมวะ
ไอ้เคน มึงไปได้ละ ครับ ส่วนมึงตามกูมานี่ กูกับมึงมีเรื่องต้องคุยกัน เสียงอะไรอ่ะ ไอ้พอชมันโดนคุณคินเรียกเข้าไปซ่อม สมน้ำหน้ามัน
โอ้ตาย
สบายดีไหม
อะไรดี
เออได้อะไร กระเช้านี้คือ
เอามาให้เจ๊ไง
ให้กู กูเป็นไร
แดกเหล้าไป
<laughs> อะไรวะ
ผมหลอกไอ้คินว่า เจ๊ผ่าไส้ติ่งมา ไม่งั้นมันไม่ให้ออกมาหรอก
ไส้ติ่ง โอเคเอาตัวนี้ตอแหลเก่งนะคะ อ่ะไปบอลลูกเก็บไป อืม แล้วยังไงตอแหลขนาดนี้เนี่ย คงไม่ใช่แค่อยากมาชนแก้วกับกูแน่
มันออกทางแววตาขนาดนั้นเลย
ๆเออสิ มึงมีความรักเหรอเนี่ย สรุปก็คือคุณคินแน่ๆเลยใช่ไหม ว่าแล้วเชียว
ขอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะ ผมแค่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไง
อ๋อ มึงเริ่มกันมากี่ยกแล้วหืม มึงรักเขา มึงเป็นแบบนี้ มึงรักเขาค่ะ
แล้วผมต้องทำไงเจ๊
ไม่ยากเลย เวลาเรามีความรักเนี่ยนะ เจ๊บอกเคล็ดลับให้เลยหนึ่งอย่าง เราต้องหมั่นเติมความหวานให้กันและกัน เท่านั้น
แค่นั้นเองเหรอ
เทคนิคเหรอเทคนิค
คือมึงก็ต้องหาเวลาอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2บ้างนอกจากอยู่บนเตียงแล้วเนี่ยมึงก็ต้องออกไปเดทไปดูหนังไปกินข้าวไปเดินเล่น กระชุ่มกระชิง
แล้วเขาเดทกันที่ไหนอ่ะ เพราะปกติผมมาจบเคสที่หลังร้านเจ๊นะ
เออ
<laughs>
คาเฟ่ไงมึงกูพาสาวๆไปบ่อยนะเว้ย
อืม เยอะแยะ
อ๋อ ใส่ชุดเหมือนออกมาทำงาน
ใช้ได้ว่ะไปหามาจากไหนอ่ะ ทำไมมึงน่ารักจังเลยวะ
เอ้ย
ปกติปะวะ
มันไส้
ไม่ค่อยชินเลยวะ ไม่ได้มีแค่มึงคนเดียวหรอก เอาไปยัง
ปลอมตัวเลยอ่ะ
พร้อมแล้ว ไป
โอ้ มีหมูด้วย คาเฟ่ที่ไหนเนี่ย
โอ้
ไม่เคยเห็น
มานี่กูทำให้
แบบว่าผู้ชายแมนๆไปคาเฟ่ขนมหวาน
แววตาของโคตรแบบ เฮ้ย รออยู่ นะนี่ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
โอ้ย
ถือ เย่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 
อันนี้คืออาโป
ชูสองนิ้วชู สูงไปสูงไปสูงไปทั้งสองนิ้ว เออใช่อันนี้
<laughs> มาเฟีย
มึงแก้มป่องด้วย เฮ้ย มึงแก้มป่องมึงแก้มยังไม่กดถ่ายเลย1 2 3โคตรน่ารักเลย ไป วางกินต่อได้
ก็จะได้กิน
แต่ก่อนออกจากร้านเนี้ย ทาดา เก็บภาพกันซะหน่อย
โอ้
ยิ้ม แอบเช็ดรูป1 2 3
โห เฮ้
ลูกทำอะไรไอ้คิง
เฮ้
ไอ้เก่งเยอะ เลยหลอกมา มึงจะบ้านะเว้ย ดูลูกก่อนดูลูกก่อน
หวานเกิน
มึงนี่นะ
กลัวหลังจากนี้เหลือเกิน
พ่อแม่พอร์ช ได้ยินว่าโดนไฮโซขับรถชนตายอ่ะ แต่คดีหลุด ทุกนี้หาคนชนไม่เจอเลย ไปสืบมาให้หน่อยว่าใคร ทำไมคุณคินถึงสนใจเรื่องนี้นักล่ะครับ หรือว่ากลัวว่าไอ้พอร์ช มันจะปลอมประวัติเรื่องที่พ่อแม่มันโดนรถชน มึงดูหนังเยอะไปปะ กูแค่อยากรู้เฉยๆอะ คิดว่าก็ คงเป็นไฮโซแถวนี้แหละที่ชน ถ้าแค่นั้นจริงๆ ทำไมคุณกรณ์ถึงให้ความสนใจมันนักล่ะครับ
อ่ะ
ก็ ฝีมือกับลูกบ้านมันมั้ง หรืออาจจะเพราะว่า มึงเป็นลูกเมียน้อยป้า
อืม
ฮะ คุณเราเล่น นี่คงเป็นเรื่องสุดท้ายของไอ้ปอแล้วแหละที่จะให้ไปช่วยดูให้ เสียเวลากับมันมาเยอะแหละ เยอะไปด้วยซ้ำ งั้นผมขอตัวนะครับ นี่แม่งคือเดทแรกในชีวิตกูเลยนะเว้ย กูศึกษาหาข้อมูลทุกอย่าง กูคิดว่าวันนี้ต้องเป็นวันที่ perfect ที่สุด แต่แม่งเละเทะไปหมดเลยว่ะ ทั้งๆที่กูกะเก็บวันนี้เป็นความทรงจำดีๆของพวกเราสองคน มันโคตรห่วย มึงรู้ได้ยังไงว่ามันห่วย
<laughs> เอา ทำไมต้องซีเรียส
โคตรดีเลย
เออ หยอกหยอกเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ในเนี้ยมีเบอร์กูเบอร์เดียว
มึงให้กู
อืม เอาไว้ เผื่อว่าเวลามึงคิดถึงกู
มึงแม่งโคตรน่ารักเลยนะ
ชมน่ารักบ่อยๆมันไส้มันไส้ ตะวันเนี่ยตะวันจะมาแล้วเนี่ย
มีความ
ส่วนกูก็มีความสุขเหมือนกัน
โอ้ มาอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เมื่อกี้มีคน เอ้า คนที่อยู่ตรงนั้นหายไปแล้ว มึงไม่เห็นหรอ
คนที่ไหน ไม่มีคนหรอกเขากลับหมดแล้ว
มีเมื่อกี้กูเห็นเลย
มาอย่างนี้เลยเหรอ เอาอีกแล้ว โอ้โห
ช่วงนี้กูเจอคนตามมึงกินเว้ยแต่กูแค่ไม่แน่ใจว่ามึงอ่ะจะรู้จักหรือเปล่าหรือมึงจะเคยเห็นหน้าเปล่า หรือว่าจะเป็นนักฆ่าที่ส่งมาเก็บคุณคินวะ ไม่ เพราะกูว่าเขาหน้าตาเรียบร้อยเกินกว่าจะฆ่าใครได้เว้ย ถ้ามึงไม่เชื่อดูรูปกูว่าหน้าตาเขาประมาณเนี้ย มึงพอนึกออกปะ
ว่า
มึงว่าชี้อะไรเนี่ย ไม่คุ้นเลยว่ะ แต่ถ้าชีวิตจริงกูเจอคนหน้าตาแบบเนี้ย กูคงตกใจเหมือนมึง กูว่าไอเนี่ย กำลังพยายามหาโอกาสเข้าหาคุณคินเว้ย หรือว่าจะเป็นเด็กในคอลเลกชันของคุณคินวะ เพราะเคยมีบางคนโดนคุณคินทิ้งแล้วก็ไม่ยอมจบพยายามง้อขอ
อืม
return วะ มึงแรดจริงๆนะมึง ใช่กูว่าใช่ไปถามแม่งเลยแล้วกันเดี๋ยว แล้วเรื่องส่วนตัวแบบเนี้ยเขาจะยอมบอกมึงเหรอ เอ้า แล้วมึงให้กูทำไง กูเคยเห็นคุณคินเขามีมือถือเครื่องพิเศษอยู่ ในนั้นจะมีไลน์ที่ติดต่อโมส่งเด็กมา ถ้าไปไล่ดูในนั้นน่าจะเจอ
อืม
ไอ้มือถือเครื่องนั้นอยู่ไหนวะ นกกระจอกไปหามือถือได้เดี๋ยวนกกระจิบดูต้นทางให้
นกกระจอกนกกระจิบ
มึงใช้คนรับทำไมวะอยู่กันสองคน เออไปเร็ว นี่มึงล่อดาราเลยเหรอ เชี่ยพอด อินซีดำกำลังมา นกกระจิบขอตัวชิ่งก่อนไอ้พีท ไอ้พอด
โอ้
มึงโดนซ่อมอะไรบ้างวะ
<laughs>
หนักอยู่ ดูก็รู้แล้ว คอมึงแดงเป็นจ้ำเลยน่ะ ทีหลังมึงอย่าใช้คอรับดิวะเดี๋ยวคอก็หักหรอก ใช้แขนรับ แบบเนี้ยแบบเนี้ย โอ้โห เออ แต่กูเจอนี่ ทีหลังกรอบรูป มึงรู้จักปะ ไอ้พอด มึงแน่ใจนะว่าใช่คนที่มึงเห็นจริงๆอ่ะใช่ ก็ไอ้ห่านี่แหละที่ตามไปคิน
อืม
เนี่ย คุณตะวัน แฟนเก่าคุณคินที่ตายไปแล้ว
เอาล่ะ เห็นผีเหรอเห็นผีเหรอ ถึงก็ใส่บาตร
หลวงพ่อนิมนต์ครับ
เอ้า แล้วอีกคนหายไปไหนล่ะ
ผมมาคนเดียวนะครับ
เมื่อกี้อาตมาเห็นยืนอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ย
หลวงพ่อ ไม่ต้องขยี้ครับเชื่อแล้วครับ ไปนี่นะครับ หลวงพ่อพอจะมีของดีให้ผมไว้ติดตัวบ้างไหมครับอย่างเช่นแบบน้ำมนต์หรือข้าวสารเสกอะไรเงี้ย
เอ
แบบนั้นไม่มีหรอก แต่มีอย่างอื่น ใช้บูชาแทนกันได้
พี่คิม
ปอร์เช่
โอ้
ทำไม พี่ไม่รับสายผมเลยอ่ะ
อ๋อช่วงนี้พี่ทำเพลงใหม่อยู่อ่ะก็อาจจะไม่ได้
อ๋อก็ว่าอยู่ เนี่ยผมก็เลยไปขอที่อยู่จากเพื่อนพี่มา แล้วผมก็เอาเพลงรักที่พี่ให้ผมแต่งอ่ะมาให้พี่ฟัง
เดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ
โอ้โห
พี่ฟังสักแป๊บหนึ่งใช้เวลาไม่นาน
เล่นตรงนี้เลย
ละลายหมดแล้วเวลาที่เรานั้นใกล้กันทำไม่ไหวหัวใจฉันเหมือนนั้นจะระเบิด ต้องลอยไปแล้วเธอทำให้ใจฉันเบลอ ทนไม่ไหวฉันคงต้องพูดทุกความในใจ แต่มันติดติดขัดขัดอยู่ทุกครั้งอึดอึดอัดอัดอยู่อย่างนั้น พอถึงเวลา
บาร์โค้ดคนซื่อ
มีคำในใจเป็นพันล้านจะเก็บต่อไปก็คงบ้าตายคงสักวันก็เลยรู้ว่าคำว่ารัก คำที่มันล้นภายในใจเป็นบทเพลงที่ฉันตั้งใจมอบให้เธอฟังเรียบเรียงจากเสียงของหัวใจที่
ขอโทษนะครับกรุณาเบาเสียงหน่อยนะครับ
พี่ผม จะเล่นเสร็จแล้วครับ
ได้ครับ
เรียบเรียงจากเสียงของหัวใจที่รักได้ยินไหมเพลงรักนี้เป็นของเธอเท่านั้นและเพลงนี้มีชื่อว่าเธอ
เยอะ
ขาตั้งเมื่อยพอดี
<laughs> ขาตั้งไม่พอดี
โอเค ก็ ชอบไม่ชอบบอกด้วยนะพี่คิม
มึงคุยเชี่ยอะไรน่ะ
ทำไม
ก็แก๊กก็แก๊กนั่นแหละ
ไม่มีอะไรอ่ะ กูร้อน พรุ่งนี้มึงทำอะไรวะ มีดูหนังกับคุณหนูแทนคุณจนถึงโต้รุ่งอ่ะ
ไปได้ดิ นะ
กูบอกแล้วใช่ไหม ว่าให้แต่งหน้าผีมา กูดรอปเลยเนี่ย
เราไม่มีเรื่องอื่นดูกันแล้วเหรอครับคุณหนู
ก็เนี่ย มันคือ Horror Night สยองกันกัญชา
แต่แคสเปอร์ก็มีนะครับผีน้อยน่ารักคุณหนูไม่เคยได้ยิน
เนี่ย ผีจะมาแล้วเนี่ย กูจะกินตับมือ กูจะกินตับมือ
โอ้โห
เฮ้ยกูทำไมวะเฮียพอด มึงทำอะไรเนี่ยกูเอาป๊อปคอร์นไปเวฟมาควันขโมงไอ้เนี่ยร้อนชิบหาย
โอ้ยควาย
เอามาให้แล้ว
ตกใจหมดเลย มานี่
ป๊อปคอร์น
เสียมูดหมดไปนั่งเลย
ไอ้เวร
มึงนั่นแหละ
ไม่น่าเอามาให้เลย
พูดมากมันตีอะไรวะ
เท่อะดิ
รีบนั่ง
เนี่ยอะไรวะ
คนเงียบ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  พอด คอยพอดไปเลยนะ โวยวายนะนู่นมึงกลับไปเลยห้องมึงนู่นไป นี่คุณหนู คุณหนูไอ้ผมเข้าไปดูครับผมครับ
กลัวผี ประหลัดขิก เหี้ย อ๋อ
เป็นปลัดขิก ที่อาจารย์อาตมาเป็นคนปลุกเสกเอง เวลาจะใช้นะท่องนะโมสามจบ แล้วก็เขวี้ยงใส่สิ่งที่จะมารังควานนะ
มึงเห็นตะวันจริงๆเหรอ
ก็เออดิวะ แม่งตามหลอกกูไปทุกที่เลย สายแม่งกระหืนที่กู กับมึงรักกัน
ไม่หรอก
มึงรู้ได้ไง กูว่าใช่
เราเคยคบกันตอนมหาลัย ตอนนั้นเราก็เหมือนคู่รักปกติ กูนึกไม่ออกด้วยซ้ำว่ากูจะเลิกรักเขาได้ยังไง แล้ววันหนึ่ง กูก็จับได้ ว่าตะวันหักหลังกู มันแอบเอาข้อมูลตระกูลกูไปปล่อยพวกอิตาเลียน กูก็เลย ยิงมัน จากนั้นกูก็เชื่อใจใครไม่ได้อีกเลย
มึงเจ็บมากเลยใช่ไหมวะ
กูไม่มีทางเลือก ตะวันไม่ได้รักกู ไม่เคยรัก มันแค่หลอกใช้กู เพราะงั้นตะวันไม่มีทางเป็นผีมาหึงได้หรอก
สบายใจแล้วนะ
ยัง มึงเก็บไว้ทำไมวะ
กูแค่เก็บไว้เตือนใจ
เตือนใจหรือยังมีใจเอาดีๆ
ตอนนั้นกูยังลืมไม่ได้เว้ย
แล้วตอนเนี้ย
กูลืมไปหมดแล้ว ทิ้งกันเลยเนี่ย
พยายามด้วย
กลัวเมียปะเนี่ย
เดี๋ยวกูไปเก็บทิ้งให้
<laughs>
Cheers
เป็นพ่อมาแล้ว หลวงพ่อนิมนต์ครับ
อ้าว ไอ้ที่ให้ไปเนี่ยใช้ไม่ได้ผลเหรอ เดี๋ยวอาตมาจะเพิ่มไซส์ใหญ่ๆให้นะ เอามาโจมา
หลวงพ่อไม่ต้องครับ ผมว่าผมไม่ต้องใช้แล้ว วันนี้ผมแค่ตั้งใจจะมาทำบุญกรวดน้ำให้ใครบางคนนะ
ตายจริงเหรอวะ
โจ อ่ะอุทิศส่วนกุศลนะ อิทังเมยาตินังโหตุ
อ้าว
สุขิตาโหตุ
จริงปะเนี่ย
ยาตะโย
เอา
วัน
ผ่าไปแล้ว มาตัวเป็นๆเลย แต่พาไปแล้วนะเมื่อกี้ โอ้
ไม่เจอกันนานเลยนะ คินพอชกลัวอะไรอะ กลัวตะวันจะไปหลอกคินเหรอ หรือว่ากลัวเรื่องอื่น
เฮ้ย เฮ้ยไม่งี้แหละตะวัน สรุป EP 8 เวกัสพีทไม่มี มีแต่พีทไม่มีเวกัสเลย เรายังมีความหวังอีกหลาย EP อยู่รอได้ค่ะ เรารอได้ เรารอ EP ต่อๆไปได้ ยังมีโอกาสอยู่สำหรับ React EP นี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย